สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เปิ้ลก็อยู่ร้านกับข้าวพื้นเมืองนะคะ ชื่อร้านว่าก๋องคำนะคะ อยู่ที่แม่ริมค่ะ ที่ร้านร่มรื่นมากเลยนะคะ เพราะว่าบริเวณร้านเนี่ยก็จะมีโต๊ะนั่งนะคะ อยู่ใต้หลองข้าว และตรงนี้เป็นศาลาแล้วก็เป็นบริเวณที่นั่งภายในร้านที่เป็นบ้านนะคะ อบอุ่นแล้วก็เย็นสบายมากเลย งั้นมาดูเมนูอาหารกันค่ะ เปิ้ลขอชิมเป็นเชียงดาก่อนนะคะ แกงผักเชียงดาปลาแห้ง คนเมืองแกงเชียงดาใส่ปลาแห้ง อร่อย โหลำขนาดนี่ค่ะ ลาบหมูคั่วโหตะกี้นั่งรอนี่คือกลิ่นพริกคั่วนี่หอมออกมาเลยนะคะ ลาบหมูมันต้องกินกับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ ไม่หอมมาก ผักไผ่ค่ะ ลาบหมูคั่วไม่เผ็ดมากนะคะ แต่หอมพริกลาบแล้วก็กลมกล่อมอร่อยมากเลยอ่ะเค็มกำลังดีอ่ะกินกับข้าวเหนียวแล้ว perfect มากค่ะ น้ำพริกข่าจิ้นนึ่งนะคะ นี่น้ำพริกข่า หอมข่าแล้วก็กลิ่นเปรี้ยวนิดๆ จิ้นนึ่งเอ็นๆอย่างนี้นะคะทุกคนถ้ามาแล้วคือบอกเลยต้องกินแบบนี้อร่อยมาก เข้ากัน perfect มีแบบเอ็นๆติดอย่างนี้นี่คือดีมากๆ
ขาจะหมดแล้วอ่ะ
เป็นยังไง
เอ็นนี่มันสวรรค์จริงๆเลย
ใช่ไหมมีเอ็นนี่มันกุดๆอร่อยมาก
เยลลี่เลยอ่ะ
355อีกอ่ะ ลำอ่ะ ลำก็อย่างเลย วันนี้มาเนี่ยโอชอบลำถูกใจไปละ เจ้า เดี๋ยวไปกินกาแฟกันต่อนะคะ เราจะลองชิมกาแฟของที่นี่เลย คนเยอะมากเลย อร่อยมากจริงๆ เครื่องดื่มที่เปิ้ลสั่งมาก็จะเป็นเอสเปรสโซ่เย็นนะคะ กับลาเต้เย็นแบบนี้ เป็นคั่วเข้ม แต่ว่าพอผสมกับนมแล้วไม่เข้มนะคะ อร่อยแล้วก็ไม่หวานมากค่ะ กินได้นุ่มนวลเลย แล้วก็หอมกาแฟปลายๆอ่ะหอมดีมาก ดีอ่ะ อร่อยค่ะ เอสเย็นนะคะ เอสเปรสโซ่เย็น อ๋อ อันนี้จะขมนิดๆ แล้วก็นมจะน้อยหน่อย ก็จะ light ๆกว่าตัวลาเต้ อร่อยค่ะ
ใครมาที่สวนส้มเปาเปานะคะ ที่บ้านแม่ขิเนี่ย รถเล็กก็มาได้นะคะ ตอนนี้เปิ้ลใช้รถมิตซูแอททราจนะคะ เครื่องเล็กนะคะ 1,200 แล้วก็เป็นออโต้นะคะ ก็มาได้ไม่ได้อืดอะไรเนาะแต่ก็ขับระวัง เพราะว่าถ้าเกิดมาทางนี้นะคะ ทางก็จะคดเคี้ยวนิดนึง แล้วก็ชันนิดนึง แต่ว่าระยะทางเนี่ยจะใกล้กว่าไปทาง Monjam ค่ะ
สดชื่นมากค่ะทุกคน เปิ้ลพาทุกคนมาเที่ยวสวนส้มที่แม่ริมค่ะ สวนเปาเปาค่ะ สวยมาก เดี๋ยวเราจะลงไปเก็บส้มแล้วก็กินส้มสดๆที่ต้นนะคะไปเราไปเดินเที่ยวสวนส้มด้วยกันนะคะ หาพ็อปถ่ายรูปเนี่ยนอกจากมีสวนส้มนะคะพ็อปพวกนี้นะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ด้านข้างมีสตรอเบอรี่ด้วย เดี๋ยวมันจะพาเดินทั่วๆเลยนะคะ 80 บาทค่าเข้าแล้วก็กินส้มในสวนได้ แต่ถ้าเกิดสมมติตัดมาแล้วเนี่ยก็เอามาชั่งที่นี่ก็จะกิโลละ 60 บาทค่ะ เดี๋ยวตอนนี้หาพ็อปก่อน นี่ ลงมาที่สวนส้ม โอ้โห บรรยากาศดีสวยมากค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะข้างในสวนส้มสวยมากเลยมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ ใครมาแล้วแบบว่ามาแม่ริมจะทำอะไรมาสวนส้ม ได้เก็บส้มสดๆกินที่ต้นได้ซื้อกลับ และยังมีที่ให้ถ่ายรูปสวยๆแบบนี้อีก โอ้ ดกมาก แล้วดูน้ำฝนอยู่บนน้องแล้วน้องใสอย่างนี้เลยอะสวยจังเลย ส้มเป็นพวงเลยอะค่ะทุกคนแบบเยอะมาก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 ตะกี้ถามเขาแล้วนะคะเขาบอกว่าถ้าอยากจะกินส้มที่อร่อยอร่อยอะให้เลือกที่ผิวแบบว่าขรุขระแล้วเนื้อข้างในเขาจะอร่อยมากเลย ตื่นเต้นต้องหาตัดกันแล้วล่ะไปคันไม้คันมือ <laughs> สีเหลืองๆมาชิมสักต้น นี่นี่เว้ยจะตัดอันไหนดีได้แล้วมั้ง อ๋อ ถ้าแบบนี้มันจะหวานอย่างเงี้ยเหรอ อันไหนอีกคะ อ๋อ อย่างนี้มันจะหวานเอางั้นเดี๋ยวเราลองชิมเลยเนาะ ขอบคุณค่ะ นี่นี่นี่อันนี้จะหวาน นี่ สีลายลายจะหวาน นี่นะคะ ส้มเก็บสดๆ ถ้ากินที่นี่เนี่ยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเลยนะคะ ก็คือแกะและกินที่นี่ได้เลย โหสดมากอะ
แต่ก็ต้องใช้กรรไกรตัดนะ
กรอบเด้ง ต้องใช้กรรไกรตัดห้ามดึงนะคะ เขาบอกว่าถ้าดึงแล้วรสชาติจะไม่ดีเท่ากับใช้กรรไกร โอ้โห เนี่ยเป็นเด็ดมาตะกี้ นี่หอมมาก <laughs> อยู่ๆก็มีฝนเข้ามานะคะ เขาบอกว่าโอ้มันอาจจะไม่หวานเท่าที่ควรนะ เพราะว่ามีฝนตกมา 2-3 วันอย่างเงี้ยค่ะ แต่สำหรับเรา มันหอมขนาดนี้นี่ ใครจะอดใจไหว นี่ ชิมส้มนะสดๆจากต้น เนี่ยเวลากินส้มสดๆจากต้นมันอร่อยแบบเนี้ย แต่ก่อนจะไปสวนส้มแต่ละทีต้องไปไกลมากเลยต้องไปถึงฝาง เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปถึงฝางแล้ว มาแค่แม่ริมค่ะ ได้สวนส้มเหมือนกัน อร่อย กินเลยโอ้ ไหมคะ
แกะเลย
จริงอะ
จริง
<laughs> โอ้ เลือกยังไงอย่างนี้สวยจังเลย
สวยมาก
โอ้
หวานไหม หวานเนาะ
หวานค่ะ
อร่อยมากเลยอร่อย
ถ่ายรูปด้วยกันดีกว่า
จริงเหรอไม่แก่นะ
ถ่ายรูปด้วยกันสวยๆดีกว่ามาเถอะค่ะมาด้วยกัน
ไม่แก่แล้ว
งั้นเดี๋ยวลงไปถ่ายอีกงั้นถ่ายรูปด้วยกันก่อนสวยๆเพราะว่ามาถึงนี่แล้ว นี่ค่ะตอนนี้เปิ้ลเดินลงมาจนถึงสะพานไม้ไผ่แล้วนะคะโอ้โหทุกคนคะสวนส้มวิวสวยมากๆเลย ตรงนู้นก็มีสวนดอกไม้ด้วยนะคะสวยสุดลูกหูลูกตา อยู่กับส้ม อยู่กับสวนสวยๆแบบนี้ แล้วก็อยู่กับเปิ้ลด้วยค่ะ มาเร็ว ค่อยๆเดินนะ โอ้อันไหนส้มอันไหนคนเนี่ยกลมเหมือนกันหมดเลยไม่ปุ่มไม่ป่ำมันก็น่ากินนะ กินเลยโอ้ มีใครเป็นทีมแกะส้มแบบเปิ้ลบ้างคะทีมแกะส้มแบบจิกลงไปแล้วก็ผ่าตรงกลางออกแบบนี้ส่วนพี่ฮาร์ทเขาเป็นทีมแกะส้มแบบว่าต้องแกะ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 เปลือกออกก่อนนะแกะไม่เหมือนกัน กินตลอดเวลาที่อยู่ในสวนจริงๆ
เขาจะไม่ให้เข้าแล้วนะกินของเขาเยอะ
<laughs> กินไม่หยุดกินไม่หย่อน อร่อย ดูสิคะแทบไม่มีเม็ดเลยอ่ะ เนาะ นี่ค่ะตอนนี้เปิ้ลกำลังเดินขึ้นแล้วนะคะสวนส้มที่นี่สวยมากมากเลยอ่ะ
จะกินอีกได้ไหม
และ จะกินอีกใช่ แล้วคุณแม่สวนเปาเปาใจดีมากเลยนะคะเดินมาดูแลตลอดว่าส้มลูกนั้นลูกนี้หวานอะไรยังไงอย่างเงี้ย
หน้าหนาวกว่านี้อีกหน่อยนะโอ้โหสตรอเบอรี่ออกนะ
ใช่ใช่
โอ้โห
นี่น้ำส้มนะคะน้ำส้มจากสวนเปาเปานะคะ กินน้ำส้มแบบนี้กับบรรยากาศด้านหลังแบบนี้นะคะ หวาน โหสดชื่น อร่อยมากเลย ค่ะแล้วนี่คือส้มที่เปิ้ลเก็บมา เดี๋ยวเปิ้ลจะไปชั่งนะคะว่าส้มที่เก็บมานี่น้ำหนักเท่าไหร่กัน ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าแม่บอกว่าให้กินที่สวนให้อิ่มใช่ไหมแม่
จ้ะ
โอ้ แถมให้อีกหนึ่งลูกด้วยขอบคุณค่ะ ที่เหลืออยู่ในท้องหมดแล้ว นี่ค่ะ นี่หลานเหรอคะ ชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไร ชื่อรถถังเจ้า
รถถังยิ้มหน่อยหนึ่งสองสามยิ้มหน่อยลูก
ยิ้มเลย
โอ้งอนเหรอเนี่ย ทุกคนคะเดินทางจากแม่ริมมาง่ายมากๆเลย ไม่ต้องไปไกลก็ได้เจอสวนส้มสวยๆแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดใครมาเชียงใหม่ก็อย่าลืมแวะมาสวนส้มเปาเปาที่บ้านแม่ขิด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เปิ้ลไปก่อน ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เย้ โหพี่ฮาร์ทแถวนี้ดกมากเลย ส้มดกมากๆเลยค่ะพี่ฮาร์ทโอ้โหต้นนี้ดกมาก จนแบบกิ่งนี่คือแบบโน้มลงมาเลย